เปิดวาร์ปนักวอลเลย์บอลหน้าตาดีฝีมือเด่นวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม เอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ฤดูกาลนี้สำหรับผู้ชมและกีฬาก็ยังน่าติดตามอยู่เช่นเดิมไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันอันเข้มข้นของเหล่าทีมหัวตารางหรือจะเป็นการฟาดฟันฝีมือกันได้อย่างสูสีของผู้เล่นทีมชาติผู้ชมหลายคนเลือกเชียร์ไม่ถูกกันเลยทีเดียวแฟนลูกยางบางคนก็เลยเลือกมองข้ามฝีมือไปเลือกเชียร์นักกีฬาที่หน้าตากันบทความนี้ก็เลยจะเปิดวาร์ปนักวอลเลย์บอลสุดหน้าตาดีจากวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกกันครับ หนึ่ง คอนแก้วแทมระตำแหน่งบีหลัง
Instagram, K H two N two L.
เปิดคนแรกด้วยบีหลังต่างชาติจากสโมสรนครราชสีมาทามิราเป็นบีหลังมือซ้ายจากทีมชาติมองมองโกเลียก่อนเปิดลีกหลานคนก็มองข้ามผู้เล่นคนนี้ไปไม่คิดว่าจะโชว์ผลงานได้ดีสักเท่าไหร่แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยว่านอกจากหน้าตาขาวตี๋สไตล์เอเชียของหนุ่มคนนี้แล้วฝีมือก็ดีไม่แพ้หน้าตาเลยนัดล่าสุดพาทีมโคราชตบชนะแชมป์เก่าอย่างไดมอนด์ฟู้ดไปได้สามถึงหนึ่งเซตแถมยังติดผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์อีกด้วยทามิล่าถนัดมือซ้ายไม่พอแถมยังเทคสูงตบหนักอีกด้วยถือว่าโคราชเสริมมาถูกจุดเลยสำหรับหนุ่มคนนี้และแน่นอนด้วยรูปร่างหน้าตายิ่งเล่นยิ่งมี คนเชียร์เสียงกรี๊ดตอนตบได้แต้มนี่ดังไม่แพ้ผู้เล่นไทยเลยทีเดียวครับ สอง โด่งจักริดจันไตรตำแหน่งบอลเร็ว
Instagram, jacket underscore no eighteen.
ผู้เล่นอีกหนึ่งคนของสโมสรกอกูดเพิ่งติดบอลเร็วยอดเยี่ยมของสัปดาห์ล่าสุดไปหมาดๆสำหรับดาวรุ่งทีมชาติไทยคนนี้โด่งเป็นบอลเร็วอีกคนที่เล่นได้อย่างโดดเด่นในไทยแลนด์ลีกด้วยความคล่องตัวและลูกตบที่รวดเร็วมีบอลไหลหลังที่ทีมชายไม่ค่อยเล่นกันแถมยังกระโดดได้สูงอีกด้วยจึงเป็นอีกคนหนึ่งที่หลายคนจับตามองถึงอนาคตในการติดทีมชาติอีกทั้งหน้าตาที่น่าเอ็นดูจึงทำให้หลายคนปันใจไปเชียร์หนุ่มคนนี้อยู่ไม่น้อยก็ต้องมารอดูกันว่าโด่งจะช่วยให้กอกูดผ่านเข้าสู่เลขที่สองได้หรือเปล่า สาม บาเรนธนทัศน์ทวีรัตน์ตำแหน่งบีหลัง
Instagram, Barlin underscore Thorat.
เป็นผู้เล่นมากความสามารถอีกคนจากสโมสรกอกูดโดยในฤดูกาลนี้ถูกโยกมาเล่นในตำแหน่งบีหลังอย่างเต็มตัวหลังจากปีก่อนถูกโยกไปโยกมาจนเล่นได้ไม่เต็มความสามารถบาเรนเป็นหนุ่มอีกหนึ่งคนที่ถูกพูดถึงตีคู่มากับเจ้าโด่งแถมยังหล่อคนละแบบอีกด้วยหลายคนก็เลยเรียกได้ว่าชอบทั้งคู่พร้อมกันไปเลยบาเรนมีจุดเด่นที่บอลตีที่หนักยิ่งถูกโยกมาบีหลังยิ่งตีได้เต็มมือมากขึ้นเป็นกำลังหลักสำคัญของทีมในปีนี้เลยแถมยังเป็นอีกหนึ่งคนที่คอยประคองทีมในสถานการณ์ที่ไม่สมบูรณ์ในตอนนี้อีกหวังว่าเราจะได้เห็นฝีมือของบาเรนในเลขต่อไป ประกันนะครับ สี่ แบมจิดาภานาหัวหนองตำแหน่งตัวรับอิสระ
Instagram, Bamjita.
ข้ามฟากมาที่ฝั่งทีมหญิงกันบ้างกับตัวรับอิสระดาวรุ่งกับการสังกัดสโมสรไดมอนด์ฟู้ดเป็นปีแรกในฤดูกาลนี้แบมเปิดหัวได้อย่างยอดเยี่ยมในการรับหน้าที่ตัวรับอิสระในการรับบอลแรกให้กับทีมเฮนอได้ชัดว่าฝีมือพัฒนาขึ้นมากกว่าปีที่แล้วสามารถเล่นได้ตามมาตรฐานที่ควรจะเป็นเหมาะมากเลยกับการติดแคมป์ทีมชาติในปีหน้านอกจากการรับบอลแรกแล้วการวิ่งรองหยอดหรือรับบอลตบของแบมก็ทำได้ดีมากอีกด้วยครบเครื่องเลยทีเดียวกับผู้เล่นอายุน้อยคนนี้ตั้งตารอนัดเจอสุพรีมกันเลยครับกับการแข่งกับตัวรับอิสระทีมชาติอีกสองคนว่าแบมจะโอ ชฟอร์มได้ยอดเยี่ยมแค่ไหน ห้า เหมียววัชริยานวลแจ่มตำแหน่งบอลเร็ว
Instagram, Miwa.
บอลเร็วดีกรีทีมชาติจากสโมสรสุพรีมเรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มได้ดีตลอดสำหรับการเล่นไทยแลนด์ลีกเหมียวเล่นได้ครบเครื่องมากมีทั้งบอลสั้นหน้าที่สับข้อมือเร็วเล่นกับโสนยาได้อย่างเข้าขาและยังมีการไล่บล็อกที่น่าชื่นชมโค้ชสั่งให้จับใครเธอก็จะจับบล็อกคนนั้นได้อยู่ทั้งแมตช์หาญาติลกมากกับบอลเร็วที่มีเซนการบล็อกแบบเธอถึงแม้จะโดนครหาในเรื่องของส่วนสูงแต่เหมียวก็ใช้ความสามารถของตัวเองก้าวผ่านมาได้ในฤดูกาลนี้ก็เอาใจช่วยให้สุพรีมกลับมาคว้าแชมป์ได้อีกครั้งครับ นี่ก็เป็นเพียงผู้เล่น ห้า คนจากเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ที่จะชวนทุกคนเข้าไปส่องไปให้กำลังใจพวกเขาและพวกเธอยังมีอีกหลายคนที่ยัดงอไม่ได้เปิดวาร์ปมาให้ทุกคนถ้าอยากชมการเล่นของนักกีฬาเหล่านี้ก็สามารถติดตามได้ที่สนามการแข่งขันหรือชมออนไลน์ได้ง่ายๆดูผ่านทาง ทรู ไอ ดี วอลเลย์บอลผ่านทั้งแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ตบกันหน้าดูที่รูไอ